สำนักงานชลประทานที่ สิบหก จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา สำนักงานชลประทานที่
พวกเรา
สิบหกจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน
ชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย
ครบรอบปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยมีนายเดช ฤทธิ์วิชัยผู้อำนวยการสำนักงานช้ลประทานที่สิบหก
ภารกิจนี ช่างยิ่งใหญ่
พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่
เราใส่ใจ เพื่อพัฒนา
เข้าร่วมพิธีสงฆ์ พิธีถวายเครื่องสักการะพระพรหมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ
และพิธีทางศาสนาอิสลาม
เมืองไทย
ในการนี้นายเดช
ได้รุ่งเรืองมา
ฤทธิ์วิชัย ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบหก
แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า
ร่วมเคารพธงชาติและพบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวสำนักงานชลประทานที่
เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไท
สิบหก พร้อมทั้งเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมชมนิทรรศการหนึ่งร้อยยี่สิบปี
ย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำ
ชลประทาน หกราชการงานของแผ่นดิน
ทำงาน มีมาตรฐา
ในรูปแบบนิทรรศการออนไลน์ และนิทรรศการ on ground
น บูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด
จากนั้นเวลาสิบนาฬิกา นายเดชฤทธิ์วิชัย ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบหก พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเปิดงาน
รับผิดชอบงา
หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกรมชลประทาน
น ร่วมมือ
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ร่วมประสาน
ณ งานนิทรรศการโครงการชลประทานสงขลา
เชี่ยวชาญงานที่ท
โดยในเวลา สิบสาม นาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้ร่วมบริจาคโลหิตณด้านหน้าอาคารอเนกประสงค์สำนักงานชลประทานที่
ำนำประโยชน์สู่ประชาชน
สิบหก
หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณ